สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะฮะก่อนนอนวันนี้มาแนะนำกันหน่อยฮะ กับชุดโปรโมชั่นดีๆติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะฮะ โตโยต้า วีโก้ ฮะ จองคิวแล้วเอาเลยฮะลูกค้าบอกไม่รอแล้วฮะติดตั้งพรุ่งนี้เลยนะครับโอเคเราจัดให้ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะฮะสำหรับ โตโยต้า วีโก้ สิบสอง นิ้วตู้ฟาดนะครับ โอเคหุ้มหนังเป็นสีครีมตัดด้วยน้ำตาลนะครับเลือกใช้ไฟ warm ไว้นะครับแผงหลัง แปดหกสี่สี่ ที่เราคุ้นเคยนะฮะ ใช้กาเทียนะครับ Power สี่ น้ำตัวนี้เป็นตัวขับแผงหลังนะครับสำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ วาย เอส เค ตัวใหญ่ขับ sub สิบสอง นิ้วนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบ สองก้อนนะฮะแบบนี้ฮะโครงหล่อนะครับในตู้ฟาด อาร์ จี บี นะครับพร้อมแผงประตูหน้านะครับแบบนี้ฮะครึ่งท่อนใหญ่นะครับขับด้วย Power กาเทีย จี ที สี่หกศูนย์ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band แผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่ แปดหกสี่สี่ รอรับชมได้เลยพรุ่งนี้ฮะ ติดตามรับฟังนะครับพรุ่งนี้เจอกัน เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปครับขอบคุณ เอฟ ซี และพี่น้องที่ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมฮะขอบคุณมากๆครับลาไปก่อนครับ